EVEANDBOY เล่นใหญ่มาก สิ้นสุดการรอคอยแล้วสำหรับชาวภูเก็ตกับสาขาใหม่ที่จังซีลอน เปิดให้บริการแล้วนะคะ ในวันที่ 10 ตุลาคม Grand Opening อย่างอลังการกับงาน EVEANDBOY Beauty and the Beach ด้วยการเนรมิต Beauty Pop Up เหมือนยกเมืองบาร์บี้ทั้งเมืองมาไว้ที่หน้าหาดป่าตอง ภายในงานมีบูธกิจกรรมแจกของเพียบ แค่ลงทะเบียนหน้างานสมัครสมาชิก Abby Card ก็ได้ของขวัญเป็นกระเป๋า gift set ฟรีไปเลย และเพียงแค่ร่วมกิจกรรม EVEANDBOY Beauty Beach Rally ตามล่าสแตมป์ครบทุกบูธก็นำไปแลกเป็นของพรีเมียม EVEANDBOY Pink Beach Collection ได้ที่ EVEANDBOY ห้างจังซีลอนแอบกระซิบว่ามีจำนวนจำกัดนะคะใครทำ mission สำเร็จก่อนได้ก่อน กิจกรรมภายในงานก็จะมีตั้งแต่รับไอติมฟรีที่ Abby's Cafe และถ้าเล่นกิจกรรม Snap and Share ก็รับน้ำดื่มดับร้อนไปด้วยเลย รับ tester สินค้า Best Selling ฟรี หมุนวงล้อลุ้นโชคที่บูธฮาวายนะใครดวงดีก็ได้รองเท้าแตะฟรี ๆ ไปเลย รับ tester น้ำหอมของ Issey Miyake หรือ Narciso Rodriguez ไปทาครีมกันแดดกดกันได้ช่ำๆที่บูธ Sunscreen Station ลองได้ทุกแบรนด์ และถ้าชอบแบรนด์ไหนก็ขอ tester มาได้เลย 3 แบรนด์ ไปปาลูกบอลกันที่บูธ Skintific เล่นชนะรับสเปรย์กันแดด Skintific ฟรี และเล่นกิจกรรม Sunburn Tattoo ที่บูธชุดว่ายน้ำ April Pool Day รับ voucher ส่วนลดไปเลย กิจกรรม Beauty Pop Up นี้จัดจนถึงวันที่ 12 ตุลาคมนี้ งานนี้เข้าร่วมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ นอกจากนี้ภายในงานยังได้พบกับศิลปินนักแสดงมากมายเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นั่งรถ shuttle ฟรีไปกันต่อที่ห้างจังซีลอน EVEANDBOY เขาจัดเต็มด้วยโปรโมชั่น Beauty Item 1 แถม 1 ไปจนถึงลดราคาสูงสุดถึง 70%ทั้งเมคอัพสกินแคร์น้ำหอมและ beauty item ทุกสัญชาติ ไทย ญี่ปุ่น เกาหลี ยุโรป
ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ทิรุทิรุ Cancer Council La Roche-Posay Skintific หรือแม้แต่ Elixir ก็มาครบแบบจัดเต็ม
การันตีของแท้ 100%ราคาดีที่สุดถูกที่สุดและคุ้มที่สุดในภูเก็ตพุ่งตัวมาเลยที่ EVEANDBOY ห้างจังซีลอนป่าตองชั้น 2 โซน The Jungle นะคะ